สวัสดีพี่น้องขต้อนรับกคาจูซองทิพย์แชนแนเด้อพี่น้องสุดทดีมือนี้วันที่28แล้วนอนพี่น้องสิมือเดือนแล้วแล้วก็มือนี้ตอนนี้ทีมงานกําลังสิดเดินทางไปที่บ้านผ่องน้องหนุอยหรือว่าบ้านผ่องแม่กระแซ่พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานไดิใจสั่งเครื่องที่จะมาเห็ดห้องน้ำเนาะแล้วก็มือนี้เขากระเจียวเครื่องมาส่งเขาก็เลยสิมาเบิ่งเครื่องแล้วก็มาเบิง่งทางเขาที่เพื่อนว่ามันเขาได้เอาลอนใหญ่เขาได้นะพี่น้องเขาก็เลยมาลองถากดอามือนี้ซึ่ง การเดินทางขึ้นมาเนื้อบานเลยพี่น้องแล้วก็มันจะมีทางแวอ,อยู่บนนี้เนาะถ้าเมนคีไปซื้อน,นี่พี่น้องแล้วก็เจ้าเจ้าทัพยหญกเดี๋ยวสายก้ไปก็จะเป็นบานคําปะเนเรือบ,บนทีที่ไปขึ้นเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ขหมห้องสางเลยเด้พี่น้องตอนนั้นทีที่ไปขึนนะเนาะเพื่อนอายข้องโมดข้องทีพันสางเจ้าประดานนะเนาะถ้าเจอซทรัพยหญ่ใขั้นบอเรียวใสนะ่ะก็ึ้นไปทางนั้นก็จะเป็นบานากระลางแล้วก็ออก้างริเก่าหรือออกเพื่องพารานคนเนาะมาวัานนี้ไป,ไป ไปเพื่อนน้องหน่อยน้ำกันนี่มันทางนี่บอมเป็นทางตัดใหม่บ้ะนี่ทางลู่ใหม่ป้ะโอ้ลู่นี่เพราะว่าเห็นกจะจามแบ่งดินคายแท่นี่เขาก็คือสิเป็นจงทางใหม่เนาะโอ้ขับข่าเลยท่านข่านี่กาทารถขันล่างมาุ่นและรถที่ก็มาทรงเครื่องุ่นและ บอกว่าเขาไปเลยงูงหัวมากเลยนี่แหละเนาะพี่น้อง SC จิงว่ารถคันนี้น้องทีปวดต้องคายน้องทีเก็บไว้เวลาออกไปต้องหนอกนะแล้วใส่รถนั่งคัมแป้งนี่ไปเจ้านายเอารถใหม่มากคือจะได้ได้เวลาตั้มหันตั้มนี้เนาะเป็นวันเัานถทำเมนเทาไปเมืองไปงานสังคมเขาก็จึงใส่รถคันนั้นคันใหม่นะพี่น้อง เห็นบางคนพนก็บบกวยังให้เอารถพอทุเนอร์ไว้ใส่งานเวลาทิมงานหรือว่าเอฟซีมาพาไปหันไปนี่มันก็จงนั่งไลยคนใดแต่ว่าพอทุเนอร์ก็แพงได้พี่น้องขั้นเจากระบ้าคือเกากันไดนั่งน้อยแต่วากราคามันกจะสียถือกลัวเนาะแต่ว่ากเบิ้งวุ้นละพี่น้องว่าหอมตอนได้จึงว่ากันเนาะเพราะว่าต้นนี้หันบบมีเงินเลยพี่น้องตั้งแต่มีนั่งคํำแป้งมานน่กับโบมีเงินเก็บ ตะกี้เคยมีเงินเก็บเดี๋ยวนี้เงินเก็บท่าได้กับพ่อมาใส่ต่รถป้าไปไหนวะนี่ <ไป S 1> โอ้โแหะมันเลยนนี่บุญมาตรงใดลงแป้นโอ้ยขูด,ดบุญมาลายอันกระดองโอ้โบริทอผ่าขึ้นรถเนาะวันได้มีนม้ำตรงใดลงเอาออ้อยเอ้ยตจขูดพี่น้องเอ้ยสงทางไปหนาเลย เพิ่นว่าไปได้นี่รโหดขั้นได้ไปนี่เดี๋ยเอาวีโกมาได้นี่โเอ,อ้ยบก่กคุ้มึ้นเริ่มแข็เโิลได้บนมาลงไปเบิ่นรึไปไดแถวนี่<ส>ควมได้ปะโอ้โอ คือพิษห,หรือคือถือว่าเอาคําแปลงมานี่้อนี่เขามาแล้วสีทอยกับบดายพี่น้ anyway. องพาวาบมมี่บอลเวทรดกลับเนาะาจะไปถึงยูบัวเอ้มันไปไหนยูบ right. ่เลยวันนี้โอ้โหคําแปลมันไปไหนแถวันนี้พอดือนให้แต่เนี่ย มันเทียรางวะเลยจังวะเาเื่ยรถตัวนี้วะเจ้าเที่ยงตัวนี้มันเหมือนเที่ยงตัวได้นี่มันบนานเจ๊งคือเลยนะป้าคนมีคนทามีคนก้อยอู่อยู่ในเหือนเปิดประตูไอซิเว่รถแล้วครับเฮ้ยพี่น้องเอ้ยอีต้นหลุดอีต้นนั่งคำแป้งเนาะพามาบุปผาบุโด ไ,ไปน่เนนนอ,อ้าถือกระว,วานเนี่ยเออมีไฟข้าเดียวหอมเออสันบ่อกระตูกตูเราไหวกำลังว่าสิออกอลไรนั่นนี่โอเคกันยัง่อนึงป้าอีต้นรถขนาดพี่น้องจับมาคิดเอ๊ะอ่ะเพิ่งมาหอดแล้วก็จอดรถวันนี้แล้วก็นยางไปเนาะตอนนี้มาไกลเสี่ยงหัวเทือนน้องนุ่นนอ้นอ,งนองนุ่ยแล้วพี่น้องนองอี่ได้เคื่อนเพิ่นนี่ เขาตรงยางผ่านนี่ไปอีกเนาะมันมีทางไปอยู่ในนี้แต่ว่ามันเป็นทางหน่อยนี่คือสีไปบไรดอกเขาน่ากับโบเอารถมาแล้วพี่น้องมันมันนันพูเฮ้เทียงเกิ่อนอย่นี้แซ่บเธอชุ่มเนี่ยไก่เติมแหนมไปนี่ก็ว่ามันจะกลอยฮะสเปนตอนนี้พอน้องนุ่ยเพิ่นมาเนาะที่จะไปทา ผููก็จะมาส่งอุปกรณ์ก่อสร้างนะพี่นอ้องสนใจว่าเอารถไทยไปแก,แก่ทรายอยู่ห้องเรียนพรนะ้อมเนาะเพีนกระสอบโอ้เขาว่าทั้งนี้บ่ได้บ <laughs> ่ตั้มเลยตั้มเลยอ่ะ <laughs> <laughs> เคยกบอยางหัวควันมันตะแกงเอะลยได้รถไทยนี่เนาะคนไปแก่ไสยไี่ไปแก่ไสายงี้ย่บ่ไดิยินดอกเสียงรถไปแก่ไสยบ่ะได้จักรถแล้วฮะเอามาจักเหาะรถแล้วเปงนใจว่าพอ้องหนุ่ยแป้งรถให้เฮาเนาะเอ้ยแป้งหัวไว้ให้รถเข้าไปแต่ว่าคือสิบเบอกไปเด้อพี่น้องไม่นี่แหละ กคือรถไทยที่เพิ่นห้ามาเนาะห้ามาแกปูนแกไสเอามารถหนึ่งแล้วพี่น้องพอบองให้เพิ่นเอามารถหนึ่งเนาะแต่บะหัวพ่อหรือบ่อโหนึ่งท้าแน่ท้าแน่กี่รถเป็นน้ำแน่เออไปรถไปรถอะเก่งเติมได้รถคันนี้มาเหรอเจอรถรถอันนี้ชุบคูนเจ้าจ้าวีว่าหนาแบะฮะไปเนี่ยคืออยากคายมัน นี่าซื้อจ้ะเกาะซึลิงฮินทรายโอ้ยัคือฮินทรายคิดว่าจะซึลิงโอ้ไปแล้วคุณเนาะทางนี้เนืองด้วยว่ามันเป็นทางปลาทางเขาทางหนาพี่น้องมันก็จะเป็นโซกแล้วก็บบริสสะดวกเนาะรถเท่านี้บาเกล้ามาพี่น้องเพราะว่าพูดนะ,ะขนาดรถขนาดยังเงี้ยงเลย รถขั้นใหญ่ยังเงียงเลยพเ่นะโอ้โอ้โอ้โหขนาดรถคันนี้มารถเดาบุกเลยเนี่มาท่ารถคันนี้บุกไปขคนนั่งอยู่ข้างล่างโอ้โหแม่น้องนิวยังย่างมากเ่นะเพดาะฮะกะฮอนหันไปได้บ่ฮอนนั้น นี่กับขับแขบได้วยนะดีละเอารหลดจอดไว้พ่นพี่น้องสงสัยลงไปเว่ถหลดบ r a คืนมาแล้วบุกเป็นบุกลุยขาไกลเนาะรหลดนี่เนาะอ้ เ็ดแสนแปดสิบสี่พันบินบล็อกหนึ่งล้านห้าสิบบวงบวงประตูอย่างนี้ย่งสามสิบแปดหรือแปดสิบแปดด้วนี่เล็กสิบบี้สองแสนหารายกนแปดพันเล็กหกสองแสนหัวหัวสุมสูงหัวสวมที่นี่หกแสนหาเพื่นลายหนึ่งพันบาทเป็นหกแสน,น 6, 000, หาสิบนรอฮะ กำลังอ่านอยู่ยังโมเห็นนด้น,นี่ยข้าน่าจะข้าใ่าจาเป็นเงินบาทท่นจะถือกว่าเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นลายซูถโ่ห้องนามหกทเมันหกแสนหกสิบแล้วก็ปูแดงแสี่เส้นกีบแล้วก็วงกบสามแสนส้าวอ้าแซส้นส้าหรือสามแสนหาบน,นะเท่าไรหลวดส0 0พันตะปูแปดสามสิบตะปูตะปู หาส่นตะพูสังกะสีแล้วก็ทอพีวีซีลอยเซแล้วก็มีสังกะสีนี่บาดเนาะพิ่ว่ามันเบิดแล้วก็บ้านผับไดส้สามพันเป็นอยู่สามหลานแปดแนสพันแต่ว่าพอดีว่าสังกะสีบมมีเนาะก็เลยลบออกเรืออยู่สามหลานเจ็ดแนแปดสิบเอ็ดพันลื้ต้องใส่ปะ สังกะสีเลยมันเรามีคลายวะเลยเรามีคายปะให้ทำนี่เออสิพีต้องเคย็นกอันนึงได้เยอนนึ่งเออเนาะสีอนหนึ่งสีนหึงอ่ะส7 8างหลเจสนบเอันนี่เพิ่นไล่เป็นเงินกี่มดเลยเนาะขคงงข้าเป็นฮาพันหาลอยแล้วก็มีผีว่ลลั่นไห้มาตืมพี่น้องก็ร่วมกันนี่เป็นเทไรคพันหาลอยเไกาะสร้างหลาเจสนเอ เรืออยู่สี่แสนสัสี่พันเรืออยู่สี่แสนสักสี่พันเลือประมาณประมาณหกร้อยเนาะนียังสี่สื่อยู่คผ้านี่ผานี้อันนึ่งอันนึ่ก็ประมาณก็้งแสนหนึ่งก็ประมาณนี้เลปแบนล้วก็มีซังกที่ะสิาผ้านาส้ซังสียังว่าอะไรเดียวอันอาอันแล้วนี่ให้ออกไปสื่อเลย เกิดมาโหคันนี้มันมาได้เซยมันแห้งบัตรค่าจะออกฮะักเจ้าเห็ดมันเป็นแป้นเดี๋ยวโหลดคอยมันจะออกสบายไหนผู้ผู้บ่เพิ่นเอามาหนีเศษเนี้ยอันนี้เ็ดห้องน้าเ็ดห้องน้านีใจบ่สิได้ห้องน้านีใจอ้าวตักีฬากะซีเขาบ่ห้องหนามบันนี้หรือยังสิไปเขาป้าคือเก่า เข้าห้องหนาเข้าห้องหนามซิข้าวได้บอสินางได้บอได้นี่ได้นี่ได้ห้องนี้นะเคยใส่แล้วบอเคยเข้าวแล้วบอห้องหนามแบบนี้บอง้างง้างบอเคยจักรเท้าข้ได้เข้าวเลยกระซิเข้าเป็นบอสีใส่เป็นอยู่บอเป็นเป็นซิปเข้าเองบอหรืองหายแพพาไปเอ้ยนุ่ยเอ้ยนุ่ยโอ้ยอย่ามาสิไปเข้าเองโหลดสิบปปลายมือละซิปเสื้อบู้บอสันนีน่าได้ห้องหนามใหม่นี่ ปกติอีลาไปถ่ายอีลาเห็นจังได้ไปใครพาไปนานไปเองไปเองถ่ายอยู่ไชอยู่ป่ายูปาไปเองได้สบายว่าไปเองบ่ได้ไปได้อยู่ไม่ได้อยู่เห็นจิงได้ไปใส่ใหม่เออใส่ใหม่ไปเข้าห้องน้ำเอง <c oughs> เออบ้านนี้ก็สิได้ใส่ห้องน้ำอันนี้กส็สบายเลยเนาะ บระตรงไทยดูกระด้ษไทยมือละเทอคือเก่เาดีใจว่ละ่ะดีใจเวลาขอบคุณผูญญ้ใจญใจดีแล้วขอ่นบณเหตุของหนามให้น,น,นี่ขอบคุณพ่นละแม่นกมือนกมือเลยขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกเป็นผู้หญิงตรงว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากมาก คุณยายใจดีคุณยายใจดีสิมาเห็นห้องน้ำให้ฮรานสิมาเห็นห้องน้ำให้ฮรานคุณยายใจดีคุณยายใจดียูดีมีแห้งยูดี้มีแห้งรำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อรำรวยขึ้นกว่าเก่าขอบคุณหลายๆอีกทคนนึงขอบคอบุณหลายๆวิธีคุณเอางอลงเนาะสบายอยู่เลยนี้เอาลงแต่ละซองถอน ห้องนาน,นี่ร่มกันก็นกนคือบอแบบอกเขาใจก็้องพี่น้องบอกเพื่อนว่าเอาแบบตัวที่บบว่านางแบบคือสะโขกเนาะถอแต่ว่าบริเวมีทั้งนามแล้วก็แบบบวดได้โกดเนาะแบบเอานามลาดเอาแต่ว่าเกิดเอาแบบนางนางย่อมเนาะแต่ว่ามีข้อขึข้นมาในพี่น้องมาหายเนาะแต่กาแบบนี้ก็ดีอยู่พี่น้องมันจะสบายเนาะบกเปลือกมากกวดเครืองเบิง้งเนาะพี่น้องว่าตามรายการที่เราได้สั่งปีนี้ครบหรือยัง ในนี้ก็จิมีไส้ไส้นี่เลยเมนเอามาแต่ห้องเยียนเนาะแล้วก็ปูนเคี่ยสีสอบเคืองนี่เอามาแต่ห้องเยียนส่วนปูนแดงปูนแดงนี่เขาได้สั่งมาใหม่นี่เมนได้หา,หาสอบเนาะแล้วก็มีถอพีวีซีพีวีซีลอยใส่ห้องน้ำแล้วก็มีวงกบเล็กมีเล็กตัวนี้จ็คเส้นก็เล็ก,กลตัวหนึ่งหาตัวหนึ่งแปดเลขสิบนีหาเลขโคกมีแปด แล้วก็มีลวดลวดยืนนี้เนาะตะปูซองตะปูลวดไปซองหมัดวะนี่หมัดเดียวแล้วก็ตะปูซองตะปูสังสีแล้วก็มีเพราสโคสั่งแบบหนึ่งก็ได้แบบหนึ่งมากก็ยังไม่เนาะนางได้แบบนี้ก็แห้งสบายแบบไหนมันอยากเปลือกนั่หนังเนาะอันนี้เขาขึ้นย่องได้นางก็ได้แล้วก็มี ทอนอัน,นี่พี่นาะหกทอเนาะแต่ว่าออลืมฟ้ามันบริสังฟ้าเขาก็เลยบริเอามาให้ลืมคักลืมเลยแล้วก็มีดินบล็อกเนาะดินบล็อกนี้ซ่อมรอยก่อนแล้วก็มีบ้านผาับบ้านผับอยู่ใช่นาที่อยู่ในช่องตะปูบอกกับะะอยู่วังแล้วก็อะไรก่อนที่ใส่อยู่ในช่องตัวนี้แหละเน,นีเวียกก่น,นี หัวโอ้ยยังไม่มีมืดบันทับลายกนข้างในเออนี่ใส่ทั้งหลอกข้างในปะนั่นกระด้าคือว่ะคมเนาะเลือดเลือดแกงเลือดแดแฮรสริสพิสังกระซีกับทอปปิสซีกับปลาปิดอันหนึ่งัวเพิ่นมียละอันหนึ่งแล้วก็ฮีนเนาะกแล้วก็เอฟซีวะกอกน้าคือปวดใส่แบบโยกมันง่ายเมื่อนั้นเท่าลมกันอยู่เนาะมันแพ้ไหวอีหรือ่ะ เพป็นว่าเพป็นสะดวกแบบนี้เพป็นไงเพป็นว่าสะดวกแบบนี้เนาะเฮ้ากีว่าต้นนั้นสะดวกผ่านว่าใช่นี่เขาไม่่ใช่ได้ละกันสรางว่ามันหมักฮักคันเทียด้วนี่เขาไม่ใช้ได้ใช้เพลงสุลิเชียได้ถ้าใช้ตุ้ดเท้าเพลงสุลลอเซียเนาะเดี๋ยวให้ลูกจะไปไทยแล้วก็ให้เขาข้าเงินซุ้งมาให้ซื้ออันนี้แม่สำรับที่ว่าได้ซื้อมาในมือนีเนาะก็คือ งบงูเผาละเมนหกปัญหาทางเมืองบเเผาละเมนหกปัญหาเนาะหกเทียนไว้ได้นีได้ยังยังบริษัทในเทียนนลอยบริษัทภาษีมาเลยงบเผากะสรุปไปเท่อหนึ่งแล้วนพี่นอ้องก็คืองบเผามันหกปัญหาหลายบาทเมื่อก่อนทนสรุปไปก็คือหาปัญหาหลายบาทแล้วกัพอดีผีว่าลั่นเนาะเพิ่นได้สวยมากครั้งก่อนเจบบ้าบัตรสองพัน 2, บาทแล้วกัครั้งนี้เพิ่นจะได้เติมมาอีกหนึ่งพันบาทเนาะพี่นอ้อง ก็พอดีมาตืมกับงบมือก่อนก็เป็นอยู่หกพันหาราฟล้วก็ไต่มาสืออุปกรณ์นี่ก็ยังเลืออยู่น้อยน,งน,อยนึงน้อยนึงน่กาเขายังมีแนวสือต่อเดี๋ยวออกไปจึงไปเสืออันนี้เนาะไปดีวันนี้ก็เห็นเครื่องของหนามมาเลยเป็นยังไงบ้างดีใจดีใจก็ยให้หน่วยขอบคุณผู้ใ้ญยใจดีเนะี่ยที่เป็นแบบสวยซางของหนามใมเหา ทุกทานรถเขบคุณพไใหญ่ใจดีบตงง่บตอ้องยิ้มบ่ต้องอวยพรให้เพิ่อนบ่บ่กล้าอวยพรให้เพิ่นให้อ,อ,กกอยูออย่ดีไม่แห้งเนี่ยก็ว่าให้อยู่ดีไม่แห้งก็เจ็บจะได้ก็ใครก็ยังมีหาเงินเข้าก็ให้ได้มากแต่งนาอย,ยู่ว,ว่าบังรู้รับตาลงเงินด้นวยชา, <c oughs> าวนาก็ต้องมากต่งนานเอาแต่ข่าวว่าบ่มีแหวนเอาแหวนนี่ใช่สิได้จังเห็นว่า ขาดเลยมันถือบอลนงามมันพอดีเลยบอลแพร่แวร่นนหน่อยอ๋อเปนดูแหวนแยงนะแต่เช้านาะก็เป็นธรรมดาแต่เฮากันยังยังมีแบบห้องแต่งหน,น,น้นาได้ค่ะยังบ่มียังแต่ใส่แหวนนะแย่หน้อยลูกแย่หน้อยได้กินหนำโอ้ยซีนาา่าแหวนนี่อ่าแหวนกนะบโมเนหน่อยธรรมดาหน่อยแตกอีกสังหารเศษมันตีบอลเนี่ยคิดแบววๆเอาตัวแบบ เอา Finished, ม,ม,มุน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 อันต้องเป็นแวนกับเมือนโบแม่หนอนนี่ได้มาได้ใส่ซันนี่เอาน้ำข้าวเอาน้ำข้าวอีกไปตลาดกับโบสื่อจะถื่อโบแวนนี่หรือว่ามันเป็นอย่างไรลืมหรือว่าตังค์โบสื่อโบสื่ออะไรลืมบหรือว่าตังค์โบสื่อหรือว่าแนวใดโบมีเงินประหยัดเงินแน่แวนน้อยหน่อยเนี่ยแวนหานเวียดกับบริแพงขชาวสามสิบนะวิสต์นี่ื่อตัวนี้วิสต์นั่น ท่ามเนี่ยสุดสุนยมีแค่ตัวสอง <laughs> เปลี่ยนไซน์คันบ่ะเม,มื่อไนซื้อมาให้เมือ่อไนผู้ยิ่งเนาะเข่งองมันต้องไล่กูบุซ่าอยู่แล้วเฮาขนาดแั้วก็ยังใส่แบบเฮาบริสักรุ่ดิไม่มีเวลาที่มาสักตลอดมาต้องซื้อ,อ,อลายๆคือบริสาย <laughs> <laughs> ซ่อมต้นนี่ใส่มาดนแล้วะ กันแกงนั่งนกรูชองซองหยกซองกับมีซองเพราะที่ซองสุดนะอะไรกันขั้เป็นประเดือนใส่ใส่ะสักใส่อันใส่เบอร์ได้ใส่ได้จะใส่ใส่ได้สีซัมเท่าสามซองบอประมาณนั้นประมาณามซองนั่นเดียว บ่เอาติเงินด yeah. so ิสีอ้อนสีอ้นคือบ่เบนทามเอาเงินสนอกเดี๋ยวๆีซึ่งจะจีไปนะจ๊ะเอาไปห่อมาจอดีเออไปาขคืนทางล่างหน่อยด้ไปคืนคืนเอ้าเอ้าเพื่อพวกันที่นองเยวนีแช่เล่น่ทุกคนจุนสีเทาหรือสีเมืออะไรได้ เสออกลยมันมันเป๊ครับก็ได้มันมวนเว <c oughs> ้ยวนมดเลยนะแต่ว่าชุ่มเจ้าไปสมบูรณ์ก,กันนี่บอลโหดกว่านี้ป้องเนาะเพระาะว่าต้องได้ไปส่งเทนหนอนเนีน่ยคันเด็ดปกติเขามาทางนี้นี่นาะขี่หัวขี่เลาะน,น้องมาแล้วมันบึ่อขึ้นนุ่นเนี่ยคันมันมีอะไรบ้างว่เออขึ้นว่าเนี่ก็ไปตะขาดเงี้ยมันสูงม,มันเทนาะ ระวังนี่นิวอย่าปอนสาวไปหนอกแล้วลูกปาอเยบ้าเอาถอมันเฉยๆมันแบบอยากไล่รสมป้านี่มึงนี่นะปนะโหลดเรโหามากกได้โตรโลดแล้วโอ้ยล่องแร้วล่องและทางเขามือน้าจนอนันยุ่งนันเบี้ยวคุณเพิ่ง นอนเอาเรียบร้อยต้นต้นเดียเหยียบร่ม้ารืัอ,องละแผ่นลบนะสิเอานะมันบุมีสังกะซีนะสิเอา,าไปเห็ดทาหนานาเลยได้แล้วเนาะแปดสิบว่าแมนบาละเขาได้น้ำมันอพอดีเลยเอาเลยเด้อเอาเอาันหนึ่งเลย อีย่างพรีดบ่พรีดตัวพี่ผ้าบ่บ่านไมามีลายผ้าแบบนี้เนาะคิดว่าคิดว่าลายผ้ามันนี่ช่องลอยใช่ไหลายมันยูนฮันเฮ้าหันอย่างแบบตัวนี้เอางอย่าเงี้ยเอาตัวอะไรเมืราคาเดียวกันบ่ บอสบอนก็ได้แล้วนะไม่จะมันหรอกถลาันยิ่หูไปด้วยิ่หล่อทนาหินนะเสื้อเปไปหล่อเธอไหมสีสซด์ของหนำซองคุณชาแม่ไม่ใส่จักรหล่อเทพืนนะไม่ใส่จักรองซองคุณ3าแม่ซองหลอโคกหล่อโก่อก็ได้ปูตที่ก็เป็นหล่อเทขาดอีกเจ้าเทขาดก่าหล่อ เอาไปทรงให้กันที่สนทรงก็ได้เยอมือมันมือยได้ตอนมีสเขาก่อนเออมันได้ก็ไรอได้กนไรเกาหลอหลอท่าไรหน่อก้ห่ยเอาเครื่องรน้หรน้เครืเท่าไรเท่าไร้ยเาหาเบเท่าไรพ่อหรอเ่า่หนเท้าโยงเฮียนเด้ออันอันพีไม่ีโรน่ะมีจได้ทาโบกเด้อ แล้วยังต้องไปเห็ดยังกัห้องหนามยังอยู่ในไม่ห้องหนา้เพิ่นห้องนหนา้เพิ่นนี้เจ้าก็สวยช่างคมเลยสื่อร้ายแล้วบดิลลุดแล้วก็บริสวยช่างคมเลยบ่มีข้องแทมหนามก็ได่ให้กินนี่สื่อกินนี่อันนี้ก็สื่อกินนี่ก็พูดหน่อยต่อกันเด้ก็พูดให้พอจะพูดต่อแทมเด็กก็จะยังกันอันนี้เออเจ้กันพันเด้อืมจะพูดบอกแฟนเหลี่ยมบจะทิมยางไม่ใช่เหรให้มูดยางลบไปลบบ้านี่ เพราะว่าข้าเห็ดของหนามนี่เ้างบริประเมืนแล้วค่ว่า้าเมินตอกทอได้ด้เพราะว่าข้าเห็ดตั้มพก่อนเนพ่อแล้วขาวอาอันทะเลกาะฮีนหาแซนแลนแพนนี่ทได้เงินเงินเป็นมืดแต่แต่เดี๋ยนี้เราบทอันันทันเดศนาอีสังเกาะพามันฮะพามันอัตัวแปดิอันหนึ่งอืมเขาขายอยู่พอดีแซนเสาหาแซนเสาหลบงุเงินขาพอลื้อๆทำได้เนี่ยยังช่ยังฮีนได้ ว่างหน่องราคาเค่ะสี่สิบห้ากับแปดสกับแปนั่นลทำได้ก่นนมีห้าแซนเอ้มีสี่แซนเท่าสี่สี่แซนเท่ือซองแนเก่าที่เก่าเรือสามแซนาให้โอเคี่สาแซ้ตักให้เลยโอเคเอาแบบนั้นพอดีมืดเงินเนาะพอดีมืดเลยพอดีพอเนาะโอเคชวยกันแน่นี่้เติมแน่แหละใช่นั่นแหละที่หาเงินพอกรติมไแน่ ให้เครื่องรถเนาะขอบใจขอบใจขอบใจอะไรนั่นนี่ก็ยังไข่เนี่ยรูปประกาศหนึ่งก็มาสู่ซอยไปเอารถไปใช้ที่ว่าเงินหกพันห้าร้อยบาทกับพอดี่มืดพี่น้องเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนรายที่ได้ชวยขอบคุณนี่เนาะเอาไปเมื่อห้ากินเก่าเขาก็เอาเอารถไปใช้เอาก่อนได้เครื่อง่ะเออส่วนที่นี่บปแลเพิ่นสิไปส่งน้ำลัง

ตวอบกินบวกหวแกงใจ้ื่ยาดกินข้าวแล้วแล้วก็ให้กินวันติ้นเนาเพดาืแล้วกินกันทํากันกพุเจ้าูทางหน้ากระุบกันหนุ่งสูงหนุ่งแพ้ั่นอาบาโนแห้งยิ่งยื่ตงมันสิงันีดีอยู่ด้ไยฮจนไปได้ ชุดพ่อแห้งมันนุงเครื่องแต่ละมือแต่ละเวันเหรอสุกทั้งที่ใส่แพร์เพอร์ป์ป์ชมหักดมแถวดงฟ้าทางแว่เขาเฮือนเพลินเนาะโลงได้ยังแม่นู่ยมาฟังน้องในวันตินท่องหนึ่งเดวานได้ปิีงไก่เนาะมังโมก็เอาหน่วยหนึ่งเด้อทางล่างโหลดเอาโหลด โอเคสุดที่เอื้อมเงินหรื้ว่าสั่งเงซี่ไปกลับก่อนบัดนี้วก็ไปมาส่งฮอนดีพี่น้องมัเขาประสาทเขาถ้าเขามันแข็งส่วนไส้กับอุปกรณ์ที่เขาสั่งน้ำรังนี่แมนเพิ่นเชื่อมาให้น้ำน้ำรังเนาะตอนแรกพอดีเงินทีเอฟซีส่งมาให้ยนะพกพันหาร้อยบาทพอดีพ่อพอดีเบิร์ดเกีียงเลย ที่จริงมันบ่พ่อแต่ว่าห่านบ่พ่อสองบาทบ่อที่จริงมันเกินแต่ว่าห่านเพิ่นที่จริงเพิ่ใจที่นั่นหันหาเส้นเนาะแต่ว่าเงินเท่าหันเลือประมาณสองแสนบาทเขายังสีได้ซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะนะมีพ้ากับมีช่างก่อนแล้แผลเรียแล้วเงินเท่ากับสี่เลือประมาณสองแสนบาทแต่ว่าเพิ่นก็เลยรุดหายเลย ปกติต้องซื้อเฮียถ้าหาแซนแต่ว่าเพิ่นสิให้ซ้ำจำนวนหาแซนแต่ว่าเพิ่นเอาในรักในจำนวนเงินทีเ่เขามีเนาะก็พอดีเบิดพี่น้องคือบวกเพิ่มมาอยู่สี่แซนสี่พันเพื่อที่นเลือแล้วก็เมืเ่อกี้พาเพิ่นไปไปกินเขาแล้วก็ซื้อนน่นนี่นั่นอันเป็นเงินที่ไปคนจ่ายเนาะเงินที่แบบเพิร์สซีไฮส่วนตัวไมา่าย,ยังไงน,นส่วนไปขาน้ำมันรถนั่นแหละมาซื้อ,อนน่นอันนี้ให้เพิ่นกินนำ้ำเพราะว่าฮานดีๆก็คือสิบบุคคได้กินเอาขี้นอกแล้วก็ เมื่อกี้ตอนไปนั่งกินเขาก็มีเอฟซีโทมาเนาะเผิ่นว่าสีซวยอีก1000บาทเนาะสมถบสังห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำพันเขาก็บูหัวมันยังซีมียังทีต้องสื่อเพิ่มเติมอีกบอรกระทาบึงก็เจ้าก่อไปนะพันบกพพก็จังได้สื่อเติมเนาะขอบคุณขอบคุณละลายเด้อทีบาลันเนาะราคาเอฟซีทุกคนเนาะในรายสื่อผ่านมา้วค็คุณพ่อที่จะโอ้นมาใหม่้อม เอาพุ่นเอาพุ่นเอแม็พี่น้องไล่ไล่เนาะสวยกันพี่น้องทีมงานก็คือกันอันใดที่สวยได้ก็สวยเลือกกันไปเหี่แหละเนาะทารุ่นทาติดตามในตอนต่อไปเด้อพี่น้องสไลด์ที่มีทีมงานสีจเวดเป็นสนิทเจอกันใหม่ในคลิปน,นะฮะสายดี